โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมป๊อปนะครับจากช่อง popchanal นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Night Clows นะครับผมซึ่งเป็นเกมที่บอกเลยว่ากระแสดีมากนะครับตอนนี้นะแล้วก็เป็นเกม Play to Earn ด้วยนะครับด้วยความที่กราฟิกระดับ 5 ดาวนะครับบอกเลยว่าตัวเกมเนี่ยทำภาพออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ถูกใจหลายๆคนที่ผ่านมาเห็นผมเล่นนะครับหรือว่าผ่านมาเห็นสตรีมเมอร์หลายๆคนเล่นมากนะครับแล้วก็อยากมาลองเล่นนะครับผมวันนี้นะครับก็เลยจะมาแนะนำระบบในเกม Night Clows นะครับที่ผมคิดว่า ทุกคนควรรู้แล้วก็เป็นระบบที่สำคัญในเกมมากๆนะครับผมโดยจะมีระบบอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมโอเคครับระบบแรกนะครับจะเป็นระบบ Status นะครับผมตัวเกมเนี่ยก็จะมี Status หลักๆอยู่ก็คือเป็นตัว Damage Attack Speed นะครับ ค่า Act นะครับตัวค่า Act เนี่ยก็คือค่า Hit นั่นแหละนะครับ Acceleration นะครับก็คือความแม่นยำนะครับแล้วค่า Defense นะครับซึ่ง ในตัวเกมเนี่ยจะบอกอยู่ตรงด้านบนเลือดนะครับตรงนี้ก็จะเป็น damage นะครับตรงนี้ก็จะเป็น defense แล้วก็ค่า Act นะครับตรงนี้จะโชว์บอกเลยนะครับผมซึ่งตอนเนี้ยนะครับจะบอกเลยว่าค่าที่สำคัญที่สุดในช่วงต้นเกมนะครับนะก็คือค่า acceleration นะครับหรือว่าค่า hit นั่นเองนะครับผมเพราะว่าถ้าเรามีค่าตรงนี้น้อยนะครับในการที่เราจะทำ main quest หรือว่าตี monster ที่เลเวลสูงกว่ามันจะตีไม่โดนนะครับซึ่งเป็นปัญหามากนะครับในตอนนี้นะครับผมและบางคนอาจจะไม่รู้ว่าค่า Act มันคืออะไรนะครับเพราะว่าบางเกมมันไม่ได้เขียนว่าค่า Act นะครับบางเกมเนี่ยจะเขียนเป็นค่า hit อะไรประมาณนี้นะครับก็เน้นย้ำว่าตัวค่า acceleration เนี่ยหรือว่า ACC เนี่ยคือค่า hit นะครับซึ่งสำคัญมากๆกับเกมนี้นะครับผมแล้วก็ยังมีรายละเอียดตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น detail ด้านในนะครับผมก็จะเป็นค่า strength เป็นค่า dex ค่า int vitality spirit นะครับ endurance นะครับซึ่งค่า status basic ตรงนี้นะครับมันจะมีผลกับตัว crit ด้วยนะครับตัว crit ก็จะเป็น status ที่สามารถอัพได้มันก็คือระบบ status นี่แหละครับผม นะครับตัวนี้ก็แนะนำง่ายๆเลยคุณเล่นสายอะไรอัพตามนั้นนะครับอย่างเช่นสายกายภาพก็อัพ strength ไปเลยนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยในเกมนี้นะครับผมแต่ละสายเนี่ยมันจะมีค่า Act ไม่เหมือนกันนะครับคือค่า Act ACC รวมเนี่ยนะครับมันจะไปบวกกับ ค่า Melee Act นะครับหรือว่าค่า Act ตามสายนั้นด้วยอย่างเช่นผมเล่น melee ใช่ไหมครับมันก็จะเอา ACC เนี่ยสมมุติว่า ACC 100นะครับแล้วเรามีโบนัส melee ACC อีก 20 อย่างเงี้ยนะครับค่า Act รวมของเราเนี่ยมันก็จะกลายเป็น 120 นะครับเพราะฉะนั้นเล่นสายไหนอัพ status นั้นไปเลยเล่น melee กายภาพนะครับก็อัพ strength ไปเลยนะครับส่วนใครที่เล่นกายภาพระยะไกลนะครับก็อัพเป็น Dex ไปเลยนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มค่า Act Rank นะครับ ส่วนพระหรือว่า mage นะครับก็อัพเป็น Int ไปเลยนะครับช่วงแรกก็อัพตามนี้ไปเลยนะครับผม ส่วนด้านหลังเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้อัพเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะยังไม่มีผลเท่าไหร่นะครับช่วงแรกๆน่าจะเน้นเป็น status หลักนะครับแต่ตัวนี้ก็เพิ่มเหมือนกันนะครับตัวนี้ Endurance นะครับผมก็จะเพิ่มเป็นตัว Damage RED นะครับ Damage RED ก็คือ Damage Reduction นะครับผม Crit Resist นะครับผม Crit Damage Reduction Skill Damage Reduction นะครับแล้วก็ ตัว Crit Damage Reduction นะครับตัวนี้ก็ คล้ายๆกับค่า Vit นะครับผมก็คือทำให้ตัวละครเราอึดขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นค่า Spirit นะครับ ค่า Spirit ก็คือคล้ายๆกับค่า Int ครับ แต่ว่ามันเป็นการเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของ skill นะครับ ก็คือเป็น Max MP นะครับ MP Regen Skill Speed นะครับ แล้วก็ MP Cost Reduction Rate นะครับ ก็คือตัวเปอร์เซ็นต์ในการลดการใช้ MP นะครับ ส่วนอีกค่าหนึ่งนะครับผมก็จะเป็น Vitality นะครับ ตัว Vitality ก็จะเพิ่ม Max HP นะครับHP Regen HP Potion Regen นะครับ แล้วก็ Max Weight นะครับ ก็คือค่าน้ำหนักนะครับผม ก็อาจจะแตกต่างจากหลาย ๆ เกมที่เราเคยคุ้นเคยเนาะนะครับผม แต่หลัก ๆ ก็คือแนะนำตามนี้แหละนะครับ สามอันนี้ก่อนนะครับ เป็นอันดับแรกนะครับ เพื่อให้เราเสริมค่า Act ให้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกค่า Act มันสำคัญ ถ้าเรามีค่า Act น้อย มันจะตีมอนไม่โดนนะครับ แล้วเราจะวิ่ง quest main quest ไม่ถึง มันทำให้เราเก็บเลเวลช้านะครับผม ในส่วนต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของตัว Character Detail หรือว่า Equipment นะครับ ซึ่งของอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ก็จะมีหลายส่วนนะครับที่จะเพิ่มค่า Act นะครับ ผมจะเน้นไปทางด้านเรื่องค่า Act ก่อนแล้วกันนะครับก็จะเป็นอาวุธนะครับ อาวุธหลักกับอาวุธรองนะครับ มันจะมี 2 อย่าง อาวุธหลักเนี่ยจะให้ค่า Act เหมือนกันนะครับ แล้วก็อาวุธรองด้วยก็จะมีค่า Act เหมือนกันนะครับสองชิ้นนี้จะให้ค่า Act ในส่วนของประดับเนี่ยจะให้ค่า Act ทุกชิ้นนะครับผมให้ทุกชิ้นเลยนะ ยกเว้นส่วนของตัวเข็มขัดนะครับ ตัวเข็มขัดจะให้เป็น damage reduction นะครับผมส่วนตรงนี้นะครับผม Relic ก็ให้ค่า Act เหมือนกันนะครับ หลาย ๆ ช่องก็ยังไม่เปิดนะครับ เป็นJewel แล้วก็ Rune นะครับ ตรงนี้ยังไม่เปิดนะ ตรงนี้ก็สามารถหาค่า Act ได้เหมือนกัน เป็น PVE Act นะครับ แล้วก็ตัว Talisman นะครับผมกับตัว Bush นะครับ Talisman กับ Bush นะครับ ตัวนี้ก็จะให้เป็นค่า Act เหมือนกันนี่ค่า Act 10 นะครับ ตัว Bush นี้จะไม่ได้ให้เป็นค่า Act นะครับ แต่จะให้เป็นเรื่องของพลังป้องกันนะครับ เป็น Defense กับ Damage Reduction นะครับ แต่ว่าเราสามารถหาค่า Act ได้จากการเสริม Option นะครับผม ซึ่งผมจะพูดในเรื่องถัดไปนะครับนะก็คือเรื่องการเสริม Option กับการตีบวกนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องระบบ Enchant นะครับ ก็คือการตีบวกกับการเสริม Option นะครับ จะมีทั้งหมด 3 เมนูนะครับ เมนูแรกเนี่ยจะเป็นซิงเกิลนะครับซิงเกิลก็คือการตีบวกแบบชิ้นเดียวนะครับผม โดยใช้วัตถุดิบด้านบนที่เราสามารถเลือกได้นะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัววัตถุดิบในการตีบวกนะครับผม ก็จะมีทั้งหมด 3 เกรดนะครับ ก็แบบไม่มีสีนะครับ แล้วก็เป็นแบบ rare แล้วก็เป็นแบบสีม่วงนะครับ ซึ่ง success rate เนี่ยก็จะต่างกันนะครับผม การตีบวกแบบปลอดภัยเนี่ยจะในแต่ละชิ้นจะไม่เหมือนกันนะครับนะก็จะเริ่มจากตัว weapon นะครับ ตัว weapon เนี่ยตีบวกปลอดภัยนะครับจะอยู่ที่บวก7นะครับ ต่อมาเนี่ยพวก equipment นะครับ พวกอุปกรณ์สวมใส่หมวกชุดเกราะต่างๆเนี่ยนะครับ จะตีบวกปลอดภัยที่บวก5นะครับ ถ้าบวกเกิน5เนี่ยจะมีโอกาสแตกนะมันจะขึ้นเตือนเป็นสีแดงนะครับ ถ้ามีโอกาสแตกนะ แล้วเกมนี้บอกเลยว่าแตกง่ายมากนะครับ อย่าไปลองตีเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามีโอกาสแตกทันที ถ้าแตกปุ๊บคุณหาของใส่ยากมาก เพราะว่า ในช่วงต้นเกมเนี่ยมันจะ craft ของค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ไอตัวอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยจะหาค่อนข้างยากนะครับผมส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนของประดับนะครับ ประดับเนี่ยจะอยู่ที่บวก3นะครับ จะมีจุดปลอดภัยอยู่ที่บวก3นะครับ ถัดมาก็จะเป็นพวก talisman นะครับ แล้วก็พวก relic พวกนี้จะมีจุดปลอดภัยที่น้อยมากๆก็คือ บวก1นะครับบวก1ขึ้น2ปุ๊บมีโอกาสแตกทันที โอกาสแตกค่อนข้างสูงมากด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ตีบวก4หรือบวก5ติดเนี่ยถือว่าดวงดีมากๆแล้วนะครับนะยิ่งเป็น relic นี่คือยิ่งยากครับบวก3ยังยากเลยนะครับสำหรับตัว relic นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการตีบวกแล้วก็จุดตีบวกปลอดภัยนะครับ ถัดมาจะเป็นการตีบวกแบบหลายชิ้นนะครับ เราสามารถตีบวกหลายชิ้นได้ในไอเทมที่เป็นประเภทเดียวกันนะครับ อย่างเช่นประเภท อุปกรณ์สวมใส่นะครับ หรือว่า accessory เนี่ยเราสามารถตีบวกได้พร้อมกันเลยนะครับ นี่มันก็จะตีบวกพร้อมกันหมดนะครับผมถ้าใครแบบขี้เกียจมาตีทีละชิ้น 2 ชิ้นอะไรเงี้ยนะครับ แล้วคุณอยากตีเท่าไหร่คุณก็ซัดไปนะครับ ถ้าอยากได้บวก6มีหลายชิ้นนะครับ มันก็จะซัดขึ้นไปเรื่อยๆเลย1ถึง6นะครับ คือถ้าคุณเอาถึงบวก6เนี่ยมันอาจจะไม่ติดสักชิ้นเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการย่นระยะเวลานะครับในการตีบวกขึ้นมาถ้าเรามีวัตถุดิบหลายชิ้นนะครับ ส่วนช่องสุดท้ายนะครับเป็นการ enchant นะครับคล้ายๆกับการออฟแมวนะครับ ถ้าใครเล่นแล็กก็น่าจะรู้เรื่องของการออฟแมวเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นการ option เสริมเข้าไปนะครับ โดยการใช้หินนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Weapon Refine Stone นะครับ ก็จะใช้เป็นตัว Weapon Refine Stone จะมี 2 เกรดนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราสามารถดู detail ได้นะครับว่าไอเทมแต่ละชิ้นเนี่ย มันสามารถ random ได้ option อะไรบ้างนะครับว่าตรงนี้จะมีWeapon Damage นะครับ Acceleration นะครับ แล้วก็ตัว PVE Damage อะไรพวกนี้เราก็สามารถดูได้นะครับผมนะครับ ดูได้ทุกชิ้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบอกอยู่ เราอยากได้ option ไหนก็เราสามารถ กดรีไปได้เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับ ตัว Enchant ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับนะ ส่วนถัดไปนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องการเสริมพลังของตัวละครนะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยจะมาจากเรื่องของ Achievement กับกาชา แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของกาชานะครับ ก็คือ ตัวสัตว์ขี่นะครับ Weapon Style แล้วก็ตัว ระบบปีกนะครับ หรือว่าระบบช่วยการบินนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากระบบสัตว์ขี่ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับหลักๆเลยเนี่ยระบบสัตว์ขี่เนี่ยจะเพิ่ม status พื้นฐานเป็นตัว APD กับตัว Skill Speed นะครับผม โดยจะมีทั้งหมดเนี่ย5 เกรดนะครับ ก็เป็นแบบnormal นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาก็คือเป็น uncommon นะครับ แล้วก็เป็น rare แล้วก็เป็นสีม่วงนะครับ ก็คือ epic นะครับผม แล้วก็จะเป็น legendary นะครับ สุดท้ายก็จะเป็น mythical นะครับ ก็คือแบบแดงเลยนะครับ อันนี้คือ rare สุดๆนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามันให้ APD ถึง 230 นะครับ ตรงนี้เป็นระบบที่ค่อนข้างช่วย เรื่องของการฟาร์มหรือว่าตัวละครเราเยอะมากๆนะครับ เพราะว่า APD เนี่ยมันเพิ่มเยอะมากๆ ถ้าเรามีสัตว์ขี่แบบธรรมดากับมีสัตว์ขี่แบบฟ้าเนี่ย เราจะเห็นเลยว่า APD มันต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ถ้ายิ่งได้สัตว์ขี่ม่วงเนี่ย ก็จะยิ่งแบบยิ่งตีไวยิ่งออก skill ไวขึ้นนะครับผม ตัวนี้ผมก็แนะนำแล้วกันนะครับ ถ้าใครมีงบเนี่ยก็สามารถซื้อตัวแพ็กเกจนะครับ มันจะมีแพ็กเกจการันตีสัตว์ม่วงอยู่นะครับ ถ้าใครเริ่มด้วยสัตว์ม่วงเนี่ย คุณก็จะเก่งแบบเก่งกว่าชาวบ้านเยอะ ตีเร็วกว่าชาวบ้านเยอะมากๆนะครับผม แต่ถ้าใครที่มีงบน้อยนะครับ คุณอาจจะหาแค่สัตว์ฟ้าก็ได้นะครับ เปิดแพ็กเกจเด้งหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็สามารถได้สัตว์ฟ้าเหมือนกัน แต่ถ้าใครอยากสายฟรีเลย ก็สามารถหาได้เหมือนกันนะครับ สัตว์ฟ้ากับสัตว์ม่วงนะครับ โดยจะหาได้จากตัว Achievement นะครับผม ตัวนี้จะมีระบบ Achievement ที่ สามารถหาพวกสัตว์ได้อยู่นะครับ ถ้าเราทำ Achievement ครบ level 40 เนี่ยนะครับ ก็จะได้เป็นสัตว์ฟ้า 1 ตัวนะครับ เป็นตัวหมานะครับ แล้วก็ถ้าทำ Achievement ถึง level 50 นะครับ ก็จะได้เป็นตัวลานะเป็น donkey เป็นสัตว์ม่วงนะครับ ได้ APD ถึง 120 เลยนะครับผมตัวระบบสัตว์ขี่ก็ค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นเยอะมากๆนะครับ ตัวนี้ก็พยายามหาให้ได้นะครับในช่วงแรกๆนะครับ ถ้ามีแพ็กเกจคุ้มๆนะครับ ก็หาซื้อไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าบอกเลยว่าเกมนี้มอนโหดครับมอนแม่งโหดมากๆนะครับ <laughs> ใครที่จะเป็นสายฟรีแล้วมาเล่นเนี่ย คุณอาจจะไปช้ากว่าชาวบ้านค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ อยากคืนทุนเร็วก็ ลงทุนก่อนนะครับ แล้วค่อยไป earn ทีหลังนะครับ ส่วนถัดมานะครับจะเป็น Weapon Style นะครับ Weapon Style ก็ยังอยู่ในโหมดของกาชาอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะขายในรูปแบบของกาชานะครับ แล้วก็จะมี Achievement แล้วก็ Event ด้วยนะครับ ในการที่จะได้มานะครับ ซึ่งเป็นตัว หินในการสุ่มนะครับผม ตัวนี้ก็เราสามารถใส่ได้นะครับทุกเลเวลเลยนะครับ ตรงนี้จะไม่มีเลเวลจำกัดนะครับ แล้วก็ไม่ต้อง craft ตัวนี้ได้จากกาชา อุปกรณ์สวมใส่เราเนี่ยอาจจะไม่มีสีหรือว่าอาจจะไม่ใช่ของ rare แต่เราสามารถใส่ตรงนี้ทับเข้าไปได้นะครับ มันเหมือนเป็นการสวม costume อะครับผม แล้วก็จะได้เป็นตัว Equipment Effect ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นค่า Melee Acceleration นะครับ 24 นะครับ แล้วก็ Melee 13 นะครับ ก็ได้เป็น Crit Rate เพิ่มอีก 7 นะครับ ตัวนี้สำหรับของ tier ม่วงนะครับ แล้วก็จะ เพิ่มหรือลดขึ้นไปก็ตาม tier นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ Common Uncommon Rare Epic นะครับ Legendary แล้วก็Mythical นะครับผม นี่ตัวนี้ก็ค่อนข้างเพิ่มพลังให้ค่อนข้างเยอะนะครับ หาได้จากพวกกาชากับอีเวนต์นะครับผม บางคนอาจจะแบบ ดวงดีอะนะครับ เปิดแบบแพ็ค 1.99 ดอลแล้วได้แบบสีม่วงมานี่ก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ อันนี้คือที่ผมได้มาเนี่ยผมก็ได้จากการ เล่นอีเวนต์นะ มันก็จะมีอีเวนต์ให้ด้วยนะครับ ตัวเกมตอนนี้มันก็จะมี Battle Pass แล้วก็ พวกอีเวนต์ให้นะครับ อีเวนต์ในเกมก็จะมีโอกาสที่จะได้ตั๋วเหมือนกันครับ นี่ตั๋วนะครับ แล้วก็ตีมอนทำ quest อะไรไปนะครับ มันก็จะมีแจกให้อยู่นะครับผม ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นระบบปีกนะครับนะหรือว่า Glider ตัวนี้ก็จะมีแจกนะครับสำหรับคนที่สมัคร Pre-Register ก็จะมีแจกอยู่ ตัวนี้จะเพิ่มเป็นในส่วนของเรื่องของ EXP นะครับ EXP Stamina แล้วก็ PVE Damage Reduction นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมี skill พิเศษด้วยนะครับสำหรับ สีม่วงขึ้นไปนะก็จะมี skill Dive Attack นะครับก็คือพุ่งลงมาโจมตีได้นะครับผมแต่ส่วนใหญ่เนี่ย status หลักของเขาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ gen EXP เป็นหลักนะครับสำหรับตัวอุปกรณ์ในส่วนของปีกนะครับผม ส่วนต่อมานะครับก็คือเรื่องของการเก็บเลเวล EXP นะครับผมจะพูดรวมเป็นก้อนเดียวเลยนะครับว่า EXP สามารถหาได้จากทางไหนบ้าง อย่างแรกเลยคือการตีมอนนะครับก็คือตีมอนทั่วไปนี่แหละจะได้ EXP กับ Gold นะครับก็คือเรื่องของทองนะครับแต่อาจจะได้น้อยนะครับ นะยิ่งเลเวลมอนสูงก็จะยิ่งได้ EXP เพิ่มขึ้นไป แต่ว่าหลักๆในการที่เราจะอัพเลเวลในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการเดิน quest มากกว่านะครับซึ่ง quest เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับเมนู quest ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ quest เนี่ยจะมี main quest side quest daily quest นะครับซึ่ง EXP เนี่ยจะได้มากสุดที่ main quest นะครับผมแต่ main quest เนี่ยมันจะก้าวกระโดดไปเลยถ้า quest นี้ปุ๊บนะครับมันจะก้าวกระโดดไปแบบข้ามเลเวลมอนไปอีกเลเวลหนึ่งเลยนะเพราะฉะนั้น main quest เนี่ยมันให้ EXP เยอะก็จริง แต่ว่ามันแลกมาด้วยความยากของมอนนะครับถ้าสายฟรีหน่อยเนี่ยในช่วงแรกๆในช่วง 2 วันแรกนะครับอาจจะติดกันอยู่ที่ quest 20 หรือ quest 18นะครับเพราะว่าจะติดบอสเพราะว่าต้องเข้าไปตีบอสคนเดียวนะครับตรงนี้ก็จะให้ EXP เยอะที่สุด แต่ก็อาจจะยากที่สุดด้วยนะครับผมแล้วมันจะมี EXP บอกเลยนะครับจะคำนวณ EXP มาให้เลยว่าถ้าเราส่ง quest เสร็จเนี่ยเราจะขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้จะมีบอกเลย ตรงนี้ก็เป็นของรางวัลนะครับแล้วก็เป็นตัวโกนะครับหรือว่าทองนะครับในการทำ quest นะครับเราก็สามารถ auto move ได้นะครับโดยกดตรงนี้นะครับ auto move หรือว่าถ้าเราอยากให้ไวนะครับเราสามารถกด teleport ได้เลยนะครับกด teleport เนี่ยเขาจะ warp ไปในจุดที่เป็นบอลลูนนะครับที่ใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็จะเดิน quest ให้เรานะครับจะวิ่งไปหา quest ให้เราอัตโนมัติหรือถ้าจะให้ง่ายกว่านั้นนะครับถ้าเราแล้ว quest เนี่ย main quest เนี่ยจะเป็นตัวหนังสือที่ไม่มีสีนะครับเราสามารถกดค้างไว้นะครับแล้วเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถกด teleport เพื่อให้ไวที่สุดในการเดิน quest นะครับผมต่อมานะครับจะเป็นระบบ side quest นะครับระบบ side quest เนี่ยก็จะมีเป็น chapter เหมือนกับ main quest เลยนะครับก็จะให้ไปตีมอนเพิ่มเหมือนกันบางทีก็เป็นการส่งของนะครับหลักๆแล้วเนี่ยในการเดิน side quest นะครับจะได้เป็นตัวถุงทองนะครับก็จะได้เป็นตัวโกนะครับ70,000นะครับส่วนใหญ่จะได้เป็นถุงทองหมดนะครับแล้วก็บาง quest อาจจะมีแทรกมาเป็นตัวน้ำยา EXP นะครับผมส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นตัว Daily Quest นะครับตัว Daily Quest เนี่ยเราสามารถที่จะรับได้ตลอดเลยนะครับในขณะที่เราอยู่ที่ map จริงๆเราเดิน side quest แล้ว Daily Quest เนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองตัว Daily Quest เนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองนะครับมันจะเป็น quest สีม่วงนะครับถ้าเราเดินผ่านโซนไหนเนี่ย Daily Quest มันจะเด้งขึ้นมาเลยเราก็สามารถกดรับได้นะครับ ของรางวัลหลักๆเนี่ยจะเป็นทองนะครับผมแล้วก็เป็นตัว contribution coin นะครับก็จะเป็นพวกเหรียญพวกนี้นะครับเหรียญพวกนี้ก็จะเอาไว้แลกของในเมืองนะครับมันจะเป็น coin ที่ไว้แลกของในเมือง พวกใบตีบวกของ craft อาวุธอะไรพวกนี้ครับหลักๆก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับ Daily Quest ตรงนี้ก็ ทำเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับสำหรับตัว Daily Quest แต่แนะนำให้ทำหลังจากที่เรา เดิน Main Quest ไม่ไหวแล้ว สมมุติว่า Main Quest คือแบบตึงมือแล้วอะเราใช้เวลานานมากในการทำ Main Quest นะครับเราก็อาจจะพัก Main Quest ไว้ก่อน แล้วก็มาเดิน Side Quest กับตัว Daily Quest นะครับต่อมานะครับก็จะเป็น dungeon นะครับที่จะเอาไว้ทำให้ตัวละครเราเนี่ย gen EXP เยอะที่สุดนะครับ มันจะมี2 dungeon นี้นะครับที่จะได้ EXP เยอะมากๆนะครับก็คือ dungeon Ireta Temple นะครับแล้วก็ตัว Sycona Rune นะครับซึ่ง Sycona Rune เนี่ยจะได้เป็น EXP นะครับได้เยอะกว่าตัวนี้นะแต่ตัวเนี้ยจะมีโอกาส drop ของเพิ่มนะครับก็คือ drop เป็นใบตีบวกกับตัว Seal of Advancement นะครับตัว Seal of Advancement เนี่ยจะเอาไว้ craft ใบเปลี่ยนอาชีพนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะซึ่งเราจะ earn จากการที่เราฟาร์มไอ้พวกนี้แหละครับไปขาย2 dungeon นี้ก็จะเป็น2 dungeon หลักนะครับที่ให้ EXP สูงนะครับผมส่วนอีก2ดันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นดันที่ไว้ฟาร์มเงินนะครับแล้วก็ฟาร์มตัวโมริออนนะครับตัวโมริออนตอนนี้มีความต้องการสูงมากนะครับเพราะว่าใช้ craft item เกือบจะทุกชนิดในเกมเลยนะครับแล้วก็ drop ค่อนข้างยากด้วยนะครับหลักๆในส่วนของการ Gen EXP นะครับก็จะมีระบบตามที่ผมบอกไปนะครับก็คือตีมอนนะครับวิ่ง quest แล้วก็ลง dungeon นะครับผม และระบบสำคัญอีกระบบหนึ่งนะครับก็คือระบบ craft นะครับผมระบบ craft เนี่ยจะเป็นระบบที่สำคัญมากในเกมนะครับเพราะว่ามันจะใช้ craft item แทบจะทุกอย่างในเกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใบตีบวกนะครับอาวุธใบเปลี่ยนอาชีพนะครับใช้จากระบบนี้หมดนะครับผม ก็จะมีแบบ 2 แบบนะครับ craft แบบ normal คือ craft อาวุธทั่วไปธรรมดานะครับแล้วก็ special craft นะครับก็จะ craft เป็นพวก อาวุธชุดเกราะนะครับแล้วก็เป็นพวก skill ใบเพิ่ม level skill อะไรพวกนี้นะครับก็จะค่อนข้างที่จะ craft ยากกว่าอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็คือ craft เป็นพวกอุปกรณ์ทั่วไปเฉยๆซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับมาริออนนะครับอันนี้คือเป็นตัวที่เราจะฟาร์มนะครับเพื่อทำให้ตัวเรา earn นี่แหละนะครับตัวมาริออนก็สามารถขายในตลาดได้และความต้องการสูงตลอดขายในตลาดได้มาเป็นเพชรนะครับเราก็เป็นเพชรไปแลกเป็นเหรียญแล้วก็เอาไปขายในบล็อกเชนนะครับโอเคครับหลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับระบบในเกม Night Clows สำหรับเพื่อนๆที่จะเข้ามาเล่นใหม่ก็ลองศึกษาดูนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับยังไงฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ live stream ของผมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม